สวัสดีคลิปครับผม คลิปนี้พามาหาตีปลาโดลูกครับ ห่างหายไปโดนครับ ว่างเว้นจากการลงคลิป ใส่นอปลาโดเนาะ เช้าเห็นฝูงหนึ่งครับมาแต่ว่าได้ชุดช่อนมาครับเลยกลับไปเอา เบ็ด เดี๋ยวหาฝูงปลาก่อนครับ เจอแล้วครับ เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กัน บัดเบ็ดเบ็ดทางเดียวครับเปิดกาตีเลย ไปดูไปดู มุ่งหน้าอย่างเดียวแล้วครับ น่าจะระแวงเต็มที่ จิบบ่ จิบเบาๆ ถ้ามีสองตัวก็แสดงว่าระแวงแห้งครับ น่าจะหลุดเป็ดเข้าแล้ว ไล่อยู่ไล่อยู่ ไล่อยู่กินเหยื่อแอคชั่นบอกแล้ว กินเหยื่อมีเสียง โอ้โหระแวงจัด บ่เอาครับ เรียกว่า action ดังแรงบ่พอ มีอย่างงัดมาใส่หมด หมายเดียวเลย โถ กิน action แรงก็ไม่บอก เออจังมาได้ออกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาข้างปากตรงที่เหนียวเหนียวเลย ฮ่า ปิดเกมครับ รอให้มันเหนื่อยก่อน อู้นำมาเลยพุ่นตาเรือพุ่น เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับ ตัวเดียวเลยเนาะ อู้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  จุกเลยได้ไหม คันจะหักไหม ไม่ไหวอ่ะ gripper ก็ไม่ได้เอามา โอ้จะทำตามนะครับ gripper มืออาจขาดได้ ปิด job ครับ อันนี้ผมตกไปกินนะครับเพราะว่า ต้องอธิบายก่อนว่าหนองแห่งนี้มันเป็นหนองปิดนะครับระบาดที่นี่ ปลา ดั้งเดิมก็คือปลาพวกปลาขาวปลาเก็ด ตอนนี้นี่เกือบจะสูญพันธุ์แล้วนะครับเขาจะเอามากลางด่างกลางยังไม่ได้กินแล้ว อยู่นี่นี่คือ มันเป็นตัวทำลายระบบนิเวศนะครับ จังไดก็ฝากติดตามผลงานนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนี่ย โดนๆในลงคลิปเตียครับ เอา ขอบคุณครับผม